สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ ผมตาอาร์มเองครับ จากงาน Snapdragon Summit ปี 2025 ที่เกาะเมาอีฮาวายครับผม ปีนี้ผมบอกเลยว่างาน Snapdragon Summit เนี่ยมีประเด็นน่าสนใจอยู่พอสมควรเลย เป็นยังไงมั่ง ผมเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับ สำหรับงาน Snapdragon Summit ปี 2025 นี้นะครับผมต้องขอแบ่งเป็น 3 หัวข้อใหญ่ ๆ ด้วยกันนะครับผม อย่างแรกคือเขาเรียกว่า Agentic AI อย่างที่ 2 คือ CPU ที่ชื่อว่า Snapdragon 8 Elite Gen 5 และ 3 ครับผม CPU สำหรับโน้ตบุ๊ก Copilot Plus PC ตัวใหม่ คือ Snapdragon X2 Elite Extreme และ Snapdragon X2 Elite ครับผม เดี๋ยวตรงนี้ขอแยกเป็นทีละประเด็นให้ทุกคนสามารถทำความเข้าใจได้ง่ายๆ แล้วก็เลือกดูตาม time stamp ได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเริ่มตัวแรกเลยนะครับกับ Agentic AI ตัวนี้ ผมบอกเลยว่ามันเป็น AI การเรียนรู้เชิงลึกนะครับผมว่าง่ายๆก็คือ AI ตัวนี้จะเรียนรู้พฤติกรรมการใช้งานของเราแบบทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะมาจากข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการใช้งานสั่งงาน AI เรียกว่าทั้งตั้งแต่prompt พูดสั่งการแบบซับซ้อนหรือทีละรายการ การถ่ายภาพของเราหรือแม้แต่ตัวอักษรที่เราสั่งพิมพ์prompt อะไรพวกนี้เข้าไป แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย เรียกว่าเก็บข้อมูลกันค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวทำไม qualcomm ถึงทำอย่างนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าที่ qualcomm ทำอย่างนี้ นั่นเพราะว่าเขาต้องการที่จะให้ AI เนี่ยเหมือนเป็นผู้ช่วยในชีวิตประจำวันของเราอย่างเฮ้ยเรามีงานที่ต้องทำมีนัดหมายที่ต้องไป แต่มันอาจจะชนกันอะไรพวกนี้ แล้วเราต้องขยับตารางการทำงานของเราอะไรพวกนี้ครับผม อย่างเช่น ผมสั่งว่า เอ้ย ผมโทรไปหาเพื่อน A บอกว่า เฮ้ย เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะไปนะ แต่ว่า เราจะต้อง move เวลาหน่อยนึงจากตอนแบบบ่ายโมงไป3โมงอะไรอย่างนี้ แล้วเราต้องเลื่อน schedule งานตัวนี้ด้วย เราต้องการ move schedule จากตอนบ่าย3โมงเราก็บอกเลย อ่ะ AI ช่วยจัดการตรงนี้ขยับตาราง A ให้ไปอยู่ช่วงบ่าย3โมง แล้วก็โทรบอกเพื่อนด้วย คือมันสามารถสั่งต่อเนื่องอย่างนี้ได้เลยนะฮะ และในงานเขาก็demo อย่างนี้ขึ้นมาเช่นกันนะครับผม แต่ต้องบอกก่อนนะ อันนี้เป็นส่วนที่ได้คุยกับวิศวกรมาด้วยที่ทำงานเรื่อง Agentic AI ตัวนี้ของ qualcomm เขาบอกว่านะ Agentic AI จะเก่งหรือไม่เก่งจะทำงานดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้งานก่อนหน้าของเราด้วย นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติเราสั่งว่า เนี่ยให้สั่งให้ทำ A B และ C ต่อเนื่อง แล้วเป็นคำสั่งที่ดีทำให้ AI ได้เกิดการเรียนรู้ดียิ่งขึ้น ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นต่อมาในอนาคต มันก็จะดีขึ้นตามไปนั่นเองครับผม จากนั้นตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าทาง qualcomm จะพยายามเน้นให้ AI ตัวนี้ทำงานแบบ on device ก็คือ อยู่ในสมาร์ทโฟนของเรา แล้วก็อยู่ใน CPU Notebook ของเราทำงานได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น แต่มันก็จะมีการ cross platform เป็น multi platform มากยิ่งขึ้น อย่างเช่น ผมสั่งการในสมาร์ทโฟน แล้วผมบอกว่าเอกสารตัวนี้นะครับผมมาอยู่ในโน้ตบุ๊กของเราด้วย มันก็จะจัดการแล้วส่งงานตัวนี้ตามเข้ามาอะไรอย่างนี้เป็นต้นที่เขายกตัวอย่างนะ และการทำงานของ AI ตัวนี้เขาจะโฟกัสเรื่องความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยเป็นหลักเลย ซึ่งดังนั้นนะครับผมเวลาเราใช้ Agentic AI ตัวนี้ โอเคมันทำงานได้ดี แต่เราก็ต้องมีวิจารณญาณในการใช้งานด้วยเช่นกัน และนี่คือเรื่องแรกที่เกิดขึ้นในอีเวนต์ครั้งนี้ครับผม และผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็รอคอยข้อมูลเกี่ยวกับ CPU ตัวใหม่ตัวนี้ที่จะมากับสมาร์ทโฟนในปีหน้าอยู่แน่ ๆ เลยครับผม Qualcomm Snapdragon 8 Elite Gen 5 ครับผมเขาเปลี่ยนวิธีการตั้งชื่ออีกแล้ว คือปีที่แล้วเนี่ยคุณจะจำกันได้ว่า CPU ที่เปิดตัวคือ Snapdragon 8 และ Elite ถูกไหมครับผม แต่ตรงนี้เขาเติมคำว่า Gen 5 เข้ามาตามหลังนั่นเพราะอะไร เพราะการเรียกชื่อ ถ้าเกิดสมมติว่า8 Elite ตัวนี้ เปิดตัวออกมาแล้ว แล้วถ้าเกิดสมมติปีนี้ไม่ได้ใช้ชื่อว่า 8 Elite Gen 5 คนก็จะสับสนว่าอ้าวแล้วตกลงที่ผ่านมาคือยังไงจะเป็น 8 Elite Gen 2 หรือ 8 Elite Gen 5 มันก็เลยเป็นการตั้งชื่อว่า 8 Elite Gen 5 อย่างนี้แทน นั่นหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าใครที่ใช้สมาร์ทโฟน Snapdragon 8 Gen 3 แล้วต่อมาเป็น Snapdragon 8 Elite ก็คือในวงเล็บว่า Gen 4 นั่นเอง และตัวใหม่ตัวนี้คือ Snapdragon 8 Gen 5 ครับผมก็เรียกว่าเป็นรุ่นที่กลับไปใช้ชื่อคล้ายดังเดิมแค่เติมคำว่า Elite เข้ามานั่นเอง ถามว่าใช้คำว่า Elite เพราะอะไร คือเรื่องการทำสถาปัตยกรรมมันเปลี่ยนไปพอสมควรครับผม อย่างแรกเลยนะครับ Core CPU ตรงนี้เป็น Qualcomm Oryon รุ่นที่ 3 แล้ว และเป็นขนาด 3 นาโนเมตรทรานซิสเตอร์เท่านั้นผลิตจาก TSMC ครับผม และวิธีการทำ core ของเขานะครับผม จะแบ่งเป็น Prime Core หรือ Core ชุดหลักประสิทธิภาพสูงกับ Performance Core แยกกันเหมือนเดิมนะ คือ Prime Core จำนวน 2 Core เป็น Core ชุดหลัก และ Performance Core เป็น Core ประสิทธิภาพสูงเหมือนกัน แต่เป็น Core ชุดรองอีก 6 หัวนั่นเอง ดังนั้นรวมแล้วจะมี 8 Core เหมือนเดิมนั่นเอง ซึ่งถ้าเขาเทียบกันนะ ตรงนี้เขาเทียบกับ Snapdragon 8 Elite รุ่นที่แล้วนะครับผม ประสิทธิภาพของ Single Core จากการทดสอบเนี่ยดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน 20%และถ้าเป็น Multi Core จะทำงานดีขึ้นกว่าเดิม 17%มีความเร็วสูงสุด 4.6 กิกะเฮิรตซ์ซึ่งการทดสอบแล้วได้ประสิทธิภาพดีขึ้นตรงนี้ ทางวิศวกรเน้นย้ำหลายครั้งมากในงานนะครับว่าอันนี้เรา test แบบอุณหภูมิห้องจับใส่สมาร์ทโฟนไปเลย ไม่ได้เป็นการ test โดยเอา CPU เนี่ยไปอยู่ในห้องแลบสถานการณ์พิเศษแบบเหมือนกับว่าเฮ้ยอัดความเย็นเข้าไปเยอะๆระบายความร้อนดีๆ อะไรพวกนี้ไม่เขาจะใส่ในเครื่อง dummy ทดสอบของเขาเลย แล้ว test เลย แล้วมันได้ผลมาตามนี้ครับผมเป็นการทดสอบแบบตามใช้งานโลกจริงนั่นเองนะ ซึ่งถึงจะบอกว่าเอ้ยประสิทธิภาพการทำงานมันดียิ่งขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้ วิศวกรเขาก็ย้ำในงานหลายครั้งเหมือนกันนะครับว่าเขาไม่ได้โฟกัสส่วนนั้นเป็นหลัก เขาโฟกัสที่ประสบการณ์ใช้งานของผู้ใช้มันจะต้องดีขึ้นมากกว่านะครับผม แล้วถัดมาเป็น Qualcomm Adreno GPU หรือกราฟิกการ์ดของเขานั่นเองครับผม ถ้าเทียบกันกับ Adreno ที่อยู่ใน Snapdragon 8 Elite เนี่ย ประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยโดยรวมจะดีกว่าเดิม 23%ทำ Ray Tracing ดีกว่าเดิม 25%มีหน่วยความจำที่เขาเรียกว่า Adreno High Performance Memory ความจุ 18 เมกะไบต์เพื่อให้เล่นเกมได้ดียิ่งขึ้น และเขาโฟกัสว่าถ้าเล่นเกมต่อเนื่องนานๆ เป็นหลักชั่วโมง ความเร็วประสิทธิภาพมันจะต้องเสถียรที่สุดนั่นเองครับ ก็ตรงนี้ข้อดีเนี่ย ถ้าเล่นเป็นหลักชั่วโมง มันก็จะรันได้รื่นไม่พอรองรับ Unreal Engine 5 เต็มรูปแบบเล่นเกมได้ดีขึ้น สามารถใช้ Engine Nanite Lumen แล้วก็ Chaos Physics Engine ได้ดียิ่งขึ้น และตอนนี้ในงานเขาเอามาเปิดตัวเลยนะ มันจะมีเกมที่ Optimize มาเพื่อรองรับตัว Snapdragon 8 Elite Gen 5 ตัวนี้หลายเกมเลยทีเดียว ส่วนจุดน่าสนใจอันนี้ได้คุยในรอบ Q&A เพิ่มเติมมาให้นะครับทำไม CPU Snapdragon 8 Elite Gen 5 เนี่ย มันสามารถเล่นเกมได้ดีขึ้นเป็นพิเศษ ทางวิศวกรให้เหตุผลมาว่าเขาดีไซน์การจ่ายไฟให้เน้นเข้า Prime Core 2 core หลักเนี่ยเป็นพิเศษเลย มันก็จะสามารถเล่นเกมได้นานและดียิ่งขึ้นเป็นพิเศษนั่นเองครับผมเพื่อให้ว่าเวลาเล่นเกมต่อเนื่องหลายชั่วโมง Prime Core run ไปเลยเต็มที่ดึงพลังงานเต็มที่ไปเลยนะฮะมันจะเป็นอย่างนั้นแทน ถัดจากเรื่อง CPU core GPU core นะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันเรื่องถ่ายภาพที่เขาเน้นเป็นพิเศษเลยนะครับผมในส่วนนี้ทาง Qualcomm ดีไซน์ว่าตัว ISP กับ NPU เนี่ยมันจะทำงานร่วมกันได้ดียิ่งขึ้นเป็นพิเศษ ซึ่งฟังก์ชันนี้นะครับผมเขาเรียกว่า Dragon Fusion เป็นการพัฒนาร่วมระหว่างทาง Qualcomm และ ArcSoft ซึ่งเวลาการทำงานเนี่ย pipeline การทำงานมันจะเริ่มจากการที่พอถ่ายภาพมาแล้ว ISP ที่เป็นตัวประมวลผลภาพกับ NPU ที่เป็นตัวประมวลผล AI มันจะทำงานร่วมกันเพื่อประมวลผลลดแสงสะท้อน ตัดไฮไลท์ลดแสง flare ต่างๆ อะไรใดๆ ที่ทำให้ภาพไม่สวยออกไป ให้ภาพที่ถ่ายออกมามันดูสวยงามยิ่งขึ้นเองครับผม และ ISP ตัวนี้เป็นแบบ 20 บิตตัวแรกของโลกนะครับผม มี Dynamic Range ดีกว่าเดิมเคลมเอาไว้ 4 เท่านะฮะ มีเพิ่มระบบที่เรียกว่า APV Codec เข้ามาใหม่เพื่อให้ถ่ายวิดีโอแบบ RAW ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วเอามาปรับแต่งต่อในภายหลังได้ดียิ่งกว่าเดิม และพอ encode วิดีโอแบบถ่ายเสร็จออกมาเนาะพอ encode ออกมาแล้วไฟล์มันจะมีขนาดเล็กกว่าการถ่ายแบบ ProRes 10%ครับ นี่คือจุดที่เขาเคลมเอาไว้นะ ส่วนการเชื่อมต่อไร้สายเป็น Qualcomm Fast Connect 7009 ใหม่นะครับผมรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 7 Bluetooth 5.4 รวมไปถึง 5G อันนี้เป็นจุดเด่นหลักๆ ที่ขอสรุปมาให้สำหรับ CPU Qualcomm Snapdragon 8 Elite Gen 5 ตัวนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกับ Product ตัวที่ 2 ของทาง Qualcomm ในงานนี้กันเลยนะครับ กับ CPU Snapdragon X2 Elite Extreme Core CPU นะครับผมเป็น Qualcomm Oryon Third Generation หรือ Gen 3 รุ่นใหม่ล่าสุด ถ้าเทียบกันการทำงานแบบ Multi Core เทียบกับ Snapdragon X Elite ในรุ่นที่แล้ว จะทำงานดีกว่าเดิม 50%การทำงานแบบ Single Core ดีกว่าเดิม 39%ประหยัดพลังงานกว่าเดิม 43%นะครับผมใช้สถาปัตยกรรม TSMC 3 นาโนเมตร เช่นกัน CPU เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 รุ่นหลักๆ ด้วยกันนะครับผมก็คือ Qualcomm Snapdragon X2 Elite Extreme เป็นรุ่นประสิทธิภาพสูงสุด และ Qualcomm Snapdragon X2 Elite เป็นรุ่นรองลงมานะฮะ นั่นหมายความว่า Qualcomm Snapdragon X2 Elite Extreme เนี่ยครับผมมันจะมี Core CPU สูงสุด 18 Core ส่วนรุ่นรองลงมา Snapdragon X2 Elite ตัวนี้จะเหลือ 12 Core ครับผม แต่เรื่องประสิทธิภาพการทำงานถือว่าแรงไม่แพ้กัน อันนี้ที่เขาเคลมเอาไว้นะครับ ถามว่ามีจุดเด่นยังไงมั่ง เรื่องความเร็วนะครับผมสามารถความเร็วการประมวลผล 2 core พร้อมกันได้ความเร็วสูงสุด 5 GHz แล้ว NPU มีสมรรถนะการประมวลผล AI สูงสุด 80 TOPS คือถ้าเทียบกับปีที่แล้ว 45 ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 80 TOPS แล้วนะครับ GPU Qualcomm Adreno ที่อยู่ในตัวนะครับผมมีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิม 2.3 เท่า รองรับ DirectX 12.2 Ultimate API สำหรับใช้เล่นเกม และทำงานได้ดียิ่งขึ้นด้วย GPU ตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อหน้าจอความละเอียดสูงสุด 4K 144 Hz ได้ และถ้าเราต่อเอาหน้าจอความละเอียดสูงหลายจอพร้อมกัน รองรับจอ 5K เลยนะครับ 5K สูงสุด 3 จอพร้อมกันนะครับผม ส่วนเรื่องเกมต้องบอกว่าทาง Qualcomm เนี่ยพยายาม port เกมให้มารันในเวอร์ชัน ARM ได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งเกมที่ port มาแล้วและดูน่าสนใจมากนะตอนนี้นะครับผมคือ Like a Dragon Ishin Warframe Control No Man's Sky และยังมีอีกมากมายตามมาในภายหลังครับผม ส่วนการเชื่อมต่อไร้สายนะครับผมจะเป็น Qualcomm Fast Connect 7800 มันรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 7 มาตรฐาน 802.11 BE รองรับบลูทูธ 5.4 และจริงๆ มันเชื่อมต่อ 5G ได้ด้วย แต่ทาง Qualcomm mention เอาไว้ว่ามันจะรับ 5G หรือเปล่า อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้พัฒนาโน้ตบุ๊กเช่นกัน แล้วเดี๋ยวขอวนมาพูดถึงเรื่องเกมนิดนึง คือตรงนี้ทาง Qualcomm เขาขึ้นในงานเลยว่าเกมยุคใหม่ๆ ตอนนี้ถ้าเอามาเล่นบนชิป Snapdragon X2 Elite ตัวนี้ เขาจะดึง NPU เข้ามาช่วยในการประมวลผลมากยิ่งขึ้น ถามว่าเอามาทำอะไร NPU กับการเล่นเกมเนี่ยนะ คือต้องบอกว่า NPU จะเข้ามามีส่วนร่วมเรื่องเวลาเรื่อง NPC นั่นก็คืออย่าง Alien ภาคใหม่ที่กำลังจะมาตรงนี้นะครับผมสามารถเล่นบนโน้ตบุ๊ก Snapdragon ได้ และมันจะเข้ามาประมวลผลในส่วนของ NPC ในเกม อย่างเช่นเวลาเราเล่นอยู่ Alien บุกเข้ามา Alien พวกนั้นควบคุมโดย NPU ดังนั้นเรื่อง dynamic การเล่นและความต่อเนื่อง และความแบบเฮ้ย NPC มันฉลาดมันต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ย มันหลบเลี่ยงเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะดียิ่งขึ้นเองครับ และ จุดที่น่าสนใจตรงจุดนี้ คือเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยครับผม qualcomm เพิ่มฟีเจอร์ที่เรียกว่า Snapdragon Guardian Technology เข้ามาครับผม ถามว่าไอตัวฟีเจอร์นี้มันคืออะไร Guardian Technology ตัวนี้ของ Snapdragon เนี่ยมันจะเป็นฟังก์ชันที่ช่วยระบุตำแหน่งเครื่องหายเวลาโดนขโมย การลบข้อมูลแบบทางไกล และมันยังมีฟังก์ชันที่เรียกว่ารีโมทก็คือการรีโมทเครื่องเข้ามาเพื่อแก้ปัญหาตอนเวลาโน้ตบุ๊กของเรามันเกิดปัญหานั่นเองครับผม หลักๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับการสรุปงาน Snapdragon Summit ปี 2025 นี้นะครับผมอย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพวกเราด้วย จะได้ไม่พลาดการสรุปงานอีเวนต์ใหม่ๆในครั้งต่อไปจากผมนะครับผมเอาไว้พบกันในคลิปหน้าผมอาร์มครับ สวัสดีครับ